Princess Switch เนี่ยมีความฝันมีคนมาสวิชแบบว่าสลับตัวได้แต่งงานกับเจ้าชาย แต่ทุกวันนี้ก็แต่งงานกับเจ้าชายแล้วนะ
อืม
สวัสดีค่ะชาว Chollada Channel ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ปี 2022 นั่นเองนะคะ ปีใหม่แล้วเนี่ยก็มีเรื่องอะไรใหม่ๆกันเยอะมากมายเลยแน่นอนเก๋ก็อยากจะเป็นอีกหนึ่งคนที่มีเรื่องใหม่ๆบ้างแน่นอน เรื่องที่ง่ายที่สุดสำหรับเก๋ก็คือการที่มีภาพลักษณ์หรือลุคภายนอกที่เห็นชัดที่สุด เพราะฉะนั้นปีใหม่ปีนี้ค่ะเก๋จะเปลี่ยนรูปแบบการแต่งตัวใหม่นะคะ ให้ดูเด็กวัยรุ่นง่ายๆ สบายๆขึ้นนะคะ แล้วก็แน่นอนการเปลี่ยนลุคเนี่ยการทำสีผมผมตรงแบบนี้เนี่ยไม่เอาแล้วก็จะเปลี่ยนสีผมใหม่ซึ่งเป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนการแต่งกายใหม่จะเด็กขึ้นแบบตามแบบว่าแฟนๆรายการ Chollada Channel ไงล่ะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เก๋จะมาทำสีผมก่อนไปดูกันดีกว่าค่ะนี่ถึงแล้วเลยร้าน Phoenix at One ค่ะเก๋แอบมีหุ้นส่วนเล็กๆอยู่นะคะเพราะฉะนั้นใครอยากจะมาใช้บริการเชิญเลยนะคะ บอกว่ามาจาก Chollada Channel ได้ลดราคาพิเศษเลยค่ะ เป็นธรรมเนียมไปแล้วนะคะว่า New Year ก็ต้อง New Look ใช่ไหมคะแล้วก็หนึ่งในลุคที่แบบว่าเปลี่ยนแล้วเห็นง่ายที่สุดก็คือการทำสีผมหรือเปลี่ยนสีผมนั่นเอง มาดูกันดีกว่านะคะว่าจะทำสีอะไรบ้างแต่อย่างที่บอกว่าพยายามจะให้สีที่มันหลากหลาย แล้วก็แบบเราก็ทำมาหลายสีแล้วเนอะก็อยากทำอะไรที่มันแปลกใหม่บ้างเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าเปลี่ยนสีผมซื้อเสื้อผ้าเปลี่ยนลุคใหม่กับปี 2022 เป็นยังไงไปค่ะ
Just pulled up to the house. Don't feel like getting out. I'ma just lay back and crack this window. I've been doing my best, taking a moment to rest, feeling stressed out.
อย่าเพิ่งตกใจนะนี่ ฟอกเสร็จแล้วก่อนลงสีค่ะ เป็นฝรั่ง ก็บอกแล้วว่าเป็นมิลานโน่ฝรั่งดอง อ่ะนี่ช่างเก๋นะคะ น้องมะเดี่ยว Phoenix at One ค่ะ มาถึงขั้นการดีไซน์สีผมแล้วนะคะ
อืม
นี่เราก็เลือกช่อดูเรามีฟาร์มผม
อืม
อุตส่าห์ฟอกเริ่มต้นใหม่ทั้งทีเราก็ต้องเลือกสีว่าสีเรียกว่าสีแจ้งเกิดเนอะ6 ชั่วโมงผ่านไปค่ะ ลุคใหม่สำหรับ 2022 มาต่อขนตาสวยรับปีใหม่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเติมแบบ volume นะ จะเปลี่ยนสไตล์ ให้โค้งงอนขึ้น เสร็จแล้วค่ะ วิงวิงต้อนรับปี 2022
โอ้โหพี่เก๋
อุ้ยสวัสดีค่ะ
หลงทางบ้านใหญ่มาก
ขอต้อนรับเข้าสู่ อันนี้ไม่ใช่บ้านนะคะ อันนี้ห้องเก็บของค่ะ
อ๋อเหรอ
ขอต้อนรับเข้าสู่สตูดิโอของเวลาเดอะเฟียนะคะ จะบอกว่าที่นี่สวยมากๆเลย ใครที่จะจัดงานอะไรก็ตามเนี่ยแนะนำที่นี่เลย แล้วก็วันนี้เนี่ยคนสนิทกันเองค่ะ ก็เลยอยากจะแบบมาเติมเต็มความฝันวัยเยาว์ของเราเชื่อผู้หญิงทุกคนเนี่ยก็อยากจะเป็นเจ้าหญิงใช่ไหมคะ จริงๆแล้วจะบอกว่ามันเริ่มจากความว่างค่ะ ดู Netflix อยู่บ้านใช่ไหม แล้วก็นี่เลย
ดูเรื่องอะไร
Princess Switch ชีวิตนี้อยากจะมี3คนนะเนี่ย อยากจะแบบเกิดมาแบบว่าเป็นเจ้าหญิงแล้วมีความฝันมีคนมาสวิชแบบว่าสลับตัวได้แต่งงานกับเจ้าชาย แต่ทุกวันนี้ก็แต่งงานกับเจ้าชายแล้วนะ
อืม
วันนี้ค่ะก็เลยจะเติมเต็มเก๋แล้วก็แบบอยากจะคิดถึงพี่ๆน้องๆนี่ก็พี่กอล์ฟช่างแต่งหน้าคนสวยของเก๋นะคะ ตั้งแต่วันแต่งงานแล้วนี่ก็แต่งแบบว่าพรีเวดดิ้งแฟชั่นชูให้เก๋สวยๆข้างหลังน้องบุตรค่ะเห็นไหมนี่ช่างทำผมนี่ import มาเลยนะคะ import จากไหนคะพี่บุตร
จากพระรามเก้าไหมคะ
import จากพระรามเก้าค่ะ ก็วันนี้เราก็จะมาเติมเต็มความฝันของเก๋นะคะต้อนรับปี 2022 นะคะ ก็แบบไปดูกันดีกว่าวันนี้เราจะถ่ายแบบกันลุคแบบไหนบ้างก็อยากจะมีภาพสวยเก็บเอาไว้นะคะและลุคที่1นะคะสเตซี่ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็คือแบบว่า baker นักอบขนมปังนะคะ ในเรื่องนะก็เป็นสเตซี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปนี้เก็บไว้กันดีกว่าค่ะให้เป็นเปาวิ่งเล่นแล้วนะคะเปปเปอร์ปอมปอมปอบปูป๊อกกี้
อ๋อนี่ที่ให้หมาวิ่งเล่น
ลุคแรกเสร็จแล้วนะคะสเตซี่นะคะเป็น baker baker คือคนอบขนมนั่นเองค่ะ ไปลุคที่2กันดีกว่าค่ะ บอกแล้ว Princess Switch เนี่ยเขามีกันถึง3 character ด้วยกันเก๋ก็อยากจะมี1คน3ร่าง 2022 แล้วว่าปีใหม่ไปเที่ยวไหนกันมาบ้างคะคิดถึงทุกคนนะ ได้ดู EP ย้อนหลังของเรารวมรุ่นหรือยังที่เรารวมทั้งหมดเนี่ย30 กว่า EP ตลอดปี 2021 ที่ผ่านมาได้ดูแล้วใช่ไหมคะ หรือใครไม่ดูย้อนดูนะคะ แล้วก็ติดตามเราแล้วแล้วกดไลค์กดแชร์ subscribe เก๋ด้วยนะ ขอบคุณติดตาม subscriber 100,000 คนดีใจมากเลยเข้าขับ 100,000 แล้วเก๋จะฝันไกลไปไหมอ่ะ1 ล้านนี่ไกลมาก ช่วยเก๋นะคะ มาถึงคนที่2หรือลุคที่2นะคะฟิโอนาก็คือเป็นญาติของแบบว่าดัชเชสมาร์กาเร็ตนั่นเอง และนี่ค่ะคือลุคที่3หรือว่าคนที่3นะคะจากเรื่อง Princess Switch นั่นเองค่ะ Duchess Margaret หมายเรียกฉันที่จ๊ะ Margaret
มากัน
อย่าไว้ด้านหน้าได้ไหมมันเข้าไหมต้องเอาไว้แต่นี้ตลกนะ
ก็เป็นซังกุงซัง
ตลกว่าเอาจากนี้
สั่งปรุงสูงสุด
กุง
หรอไม่ตลกแค่อะ
ไม่ตลกไม่ตลกซังฮามิดา
ตลก
ซังกุงนะ
ไม่ใช่ซังกุงนะมาร์กาเร็ตซังกุงอะไรล่ะค่ะกล้องอยู่เนี่ย ชุดเจ้าหญิง princess นะคะ ไม่ใช่ชุดเจ้าสาว
เออใส
เห็นสร้อยเล่นๆหรือยังสร้อยใส่ไปตลาดน้ำ ชอบไหม สร้อยไปตลาดน้ำ
เล่นๆจริงๆด้วย
สวยมากเลยอะ
ต้องหมูใส่ไปต้องหมูกับที่คาดผมใส่ไปซื้อต้นไม้ นี่แหละเก๋อาแก
เนี่ย ความเจ้าหญิงอะนะ
ค่ะ โทษนะคะดูความเจ้าหญิงนะคะ กว่าจะดูอลังการนะคะ เรายืนค่อมเก้าอี้ค่ะ เดี๋ยวต้องปีนขึ้นมาขนาดนี้เลยอ่ะ
มัน อยู่ดีๆก็มาถ่าย
สูง 175 บวกเราส้นสูงเป็น 182 ไม่พอ แล้วก็นะคะเราสูง 3 เมตร ไม่บอกอะไรให้ต่อขายาวมาให้ เป็นยังไงบ้างคะแฟชั่นโคฟนะคะ ต้อนรับปี 2022 นะกับ Princess Switch นั่นเอง Switch Again ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Stacy the Baker นะคะ Fiona the Cousin นะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะ Duchess Margaret the Princess ค่ะเพื่อถูกใจแฟนๆรายการ Chollada Channel ของเก๋นะคะ กดไลค์กดแชร์ Subscribe เก๋ด้วยนะคะอยากจะได้มีผลงานดีๆแบบนี้มาฝากทุกคนเป็นประจำ วันนี้เก๋ลาไปก่อน ขอบคุณมากสำหรับการติดตามค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่า subscribe นะคะ กับเก๋อาแกที่ Chollada Channel นะคะ